ผมว่าน่าจะมันหลายองค์ประกอบอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเรื่องงบเรื่องการสนับสนุนอันนี้เขาก็คงพูดมาเยอะแล้วแหละแต่ว่าผมน่าจะมาเจาะเรื่อง ไอเดียมากกว่าบางคนก็อาจจะมองว่าเรื่องเงินเป็นตัวชี้วัดบางคนก็บอกว่าเอ้ยเป็นกระแสเป็นตัวชี้วัดแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าทำหนังแล้วมันเปลี่ยนแปลงความคิดของคนได้อันนั้น ก็น่าจะโอเคกว่า
Talk Time. ช่วงนี้หนังไทยมาแรงจะทำยังไงให้มันไปไกลถึงระดับโลก วันนี้นะคะสำนักข่าว อินโฟเควสท์ จะมาพูดคุยกับคุณสุรศักดิ์ ป้องศรหรือพี่ศักดิ์ผู้กำกับและผู้ให้กำเนิดจักรวาลไทบ้านที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พี่ศักดิ์ค่ะ
บ
วันนี้นะคะก็ขออัปเดตวงการหนังไทยกันนิดนึงว่าตอนนี้มันคึกคักมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่มีกระแสแบบสัปเหร่อ fever ออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ก็ใช้คำว่าคึกคักมากเลยนะเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้นานมากแล้วคือมาไม่ใช่มาแบบธรรมดา <laughs> คือมากันเต็มโรงอ่ะคือแบบ
มากันเป็นขบวนอะ แน่นลงแน่นลง
อย่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็เหมารถมากันนะบางคนไม่มีรถแล้วมันอยู่ไกลต่างจังหวัดเขาก็เหมารถปิกอัพเหมารถกระบะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นท้ายรถแล้วก็ขี่มาดูกัน
แล้วอย่างเงี้ยค่ะมองว่าวงการอุตสาหกรรมหนังไทยหลังจากเนี้ยน่าจะเป็นยังไงอะค่ะ
คือผมว่ามันน่าจะคึกคืนขึ้นนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องมาดูว่าคอนเทนต์เนื้อหาของหนังนั้นน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคือมันมากพอที่จะทำให้คนลุกออกมาจากเตียงแล้วก็ มาจ่ายตังค์อยู่ที่โรงหนังได้ไหมอะไรประมาณนี้
แล้วอย่างเงี้ยถ้าแบบคอนเทนต์ที่น่าสนใจในมุมมองพี่ศักดิ์มันคือยังไงอะ
คือต้องเป็นคอนเทนต์ที่ touch กับความเป็นมนุษย์ ความเป็นธรรมชาติของคนคือมันจะเป็นสากลน่ะ
อืม
มันจะเป็นสากลทันทีอย่างเช่นเรื่องของความตายอย่างเงี้ยคือความตายเนี่ยมันเป็นสากลประเทศไหนก็ตายกันอะไรประมาณเนี้ย
อืมทุกคน
คือเหมือนจับเอาความ local แบบบ้านๆแต่มาเล่าในรูปแบบของสากล
<laughs> ถ้าในมุมมองพี่ศักดิ์เลยนะหนังไทยเนี่ยคือก็อยากไประดับโลกกันอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยมันไปไม่ได้พี่ศักดิ์คิดว่ามันแบบติดอุปสรรคเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ผมว่าน่าจะมันหลายองค์ประกอบอะคือมันหลายองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเรื่องงบ เรื่องการสนับสนุนอันนี้เขาก็คงพูดมาเยอะแล้วแหละแต่ว่า ผมน่าจะมาเจาะเรื่อง ไอเดียมากกว่า การหยิบจับไอเดียที่จริงๆแล้วคนดูอาจจะไม่ได้อยากเสพแบบเดิมๆแต่อยากจะเสพความหลากหลายความแปลกใหม่
ยังไงคะ
แล้วความแปลกใหม่เนี่ยมันอาจจะอยู่ในพวกวิถีชีวิตอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของโลกใบนี้แล้วเราหยิบมาแต่ว่ามาเล่าให้มันเป็นสากลให้มันเป็นภาษาสากลที่ทุกคนทัชกับมันได้ทั่วโลกคนทั่วโลกถึงจะให้ความสนใจ
อืม แต่ว่าเมื่อกี้เห็นพี่ศักดิ์เกริ่นมานิดนึงเรื่องแบบเรื่องงบอย่างเงี้ยอันนี้บีมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วถ้าเราจะทำหนังเรื่องนึงอย่างเงี้ยมันติดอุปสรรคเรื่องงบแล้วคือสุดท้ายต้องไปหางบมาจากไหนอะถ้าแบบอยากทำให้ได้อย่างเงี้ย
ถ้าอยากทำให้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีงบฮะ
อืม
ใช้ iPhone ถ่ายก็ได้แต่เราต้องเล่าเรื่องให้เป็นเราต้องเป็นนักเล่าเรื่อง
มันก็สำคัญที่การแบบว่าเล่าออกมาสื่อสารออกมามากกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่คุณภาพก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่อันนี้คือพูดในกรณีที่ว่าเราอยากทำให้ได้ไง
อืม
คือก็มันไม่มีงบจะทำยังไงอ่ะ
อืม
เราก็ต้องทำให้ได้แล้วก็เอาของที่มีนั่นแหละมาทำให้มันเกิดได้มากที่สุด หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะตามมาเอง
ถ้าอย่างมุมมองพี่ศักดิ์ที่ก็เคยทำหนังมาแล้วเนี่ยภาครัฐอ่ะคือควรจะต้องมาสนับสนุนเรื่องงบยังไงบ้างหรือว่าภาครัฐต้องมาสนับสนุนด้านไหนบ้างอะในวงการหนังไทยอะ
จริงๆอย่างเหมือนอย่างที่เฮียโต้งเล่าให้ฟังก็น่าสนใจนะฮะก็คือจริงๆไม่ต้องมา จำกัดกรอบอะไรมากมายหรอกว่าจะสนับสนุนตรงนี้ต้องหนังต้องเป็นประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้นะจริงๆไม่ต้องเราแค่โยนโจทย์มาเลยว่าเฮ้ยหนังเรื่องไหนที่มีอาหารอีสานหรืออาหารไทยที่เป็นพื้นบ้านเราให้งบไปเลยนะคือเหมือน tie-in ท่องเที่ยวสถานที่นี้ถ้ามีน้ำตกตรงนี้อยู่คุณได้เงินไปเลยคือเอาอย่างเงี้ยมันจะง่ายสำหรับคนทำหนังเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องไปต้องเล่าเรื่องแบบนี้แบบนี้มันถึงจะเข้าตามกติกาของโอ้โหหนังมันก็ขาดความสนุกอ่ะ
บีมเห็นแบบบางทีในหนังอย่างเงี้ยบางทีโดนแบนไม่ให้ฉายหรือติดประเด็นขัดหลักนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันถือเป็นอุปสรรคของหนังไทยที่ไม่ได้ไประดับโลกด้วยไหมอะคะ
จริงๆก็เป็นอุปสรรคพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าคนเขียนบทก็จะไม่กล้าเขียน คนกำกับหรือคนทำหนังก็จะไม่กล้าเล่าในมุมมองที่มันคือมันไปไม่สุด
อืม
มันก็เลยไปไม่สุดสักทางอะไรประมาณเนี้ยพอไปแตะอะไรที่มันเซนซิทีฟนิดนึงเนี่ยมันก็จะทำให้ เราจะแตะให้มันสุดหรือแตะแค่นี้พอแตะแค่นี้หนังก็ไปไม่สุดพอหนังไปไม่สุดคนก็จะไม่ได้
อืมคนดูก็ไม่ฟินแล้วเอองง
อะไรวะ มันก็ไม่ได้อิน
พี่ศักดิ์อะถือว่าเป็นคนทำหนังบีมอยากรู้ว่ามันสามารถนับเป็นรายได้หลักที่จะหาเลี้ยงชีพได้ไหมอะในยุคเนี้ย การเป็นคนทำหนังไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะว่า
เราจะใช้ชีวิตทำหนังตื่นเช้าไปออกกองอย่างนี้ตลอดชีวิตเป็นไปไม่ได้มันแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่เรามีกำลังมากพอถ้าเลยแบบ30 40 40 50ไปเนี่ยคงไม่น่าจะมาเพราะออกกองมันหนักนะมันหนักมากเลยนะแล้วมันเครียดมันคิดตลอดเวลาวางแผนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือคนมาทำตรงนี้จะเป็นไบโพล่านะ มันหนักจริงๆมันไม่ใช่แบบ
โอเค เออมันคิดทุกวันมันเครียดจริงๆเออ
มัน ไม่ใช่แบบเอ้ยเรามานั่งโต๊ะแล้วก็เอ้ยทำตามลูป
อืม
ไม่ใช่แต่ทุกอย่างมันจะมีตัวแปรที่ซับซ้อนตัวแปรที่มองไม่เห็นนั่นนี่เข้ามาแล้วมันก็ต้อง
เอออะไรใหม่ๆเข้ามา
แก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา
เหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือคนเราคงไม่สามารถแบบมาออกกองอะไรได้ตลอดมาทำหนังไปได้ตลอดโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คือทำแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งของความชอบของเราหรืองานอดิเรกของเราแต่ว่าถ้าจะทำเป็นมืออาชีพก็คงได้แค่ช่วงชีวิตไม่ได้ทั้งชีวิตอะแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง
แล้วแบบเนี้ยค่ะ step ต่อไปของจักรวาลไทบ้านนะคะมันจะเป็นยังไงอะคะ
คือจริงๆจักรวาลไทบ้านน่ะมันไม่ได้มีแค่จักรวาลเดียว
อืม
<laughs> ที่วางแผนไว้ตั้งแต่ปี
อืม
61-62 มันมีอยู่3จักรวาล
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้จะทำได้ถึงทั้ง3จักรวาลไหม
อืม
ก็จะมีจักรวาลไทบ้านที่เล่าวิถีชีวิตแบบธรรมดา
อืม
แล้วก็จักรวาลของจิต
จิตอ่ะ
แล้วก็จักรวาลของ AI
AI ด้วย
ใช่ฮะ
สามอัน
และ3จักรวาลเนี้ยมันจะมารวมเป็นหนังไตรภาคจบอย่างตัวไทบ้านจักรวาลแรกเนี่ยคือก็จะมีตัวเชื่อมก็จะเป็นหนังเรื่องสัปเหร่อที่จะเชื่อมไปจักรวาลของจิต
อันนี้ถามนิดนึงได้ไหมคะว่าสามจักรวาลเนี้ยมันน่าจะเห็นภาพทั้งหมดในปีไหนอะ <laughs> มันดูเยอะมากเลยอะ
เอาตามกำลัง
เออ
เราไม่เร่งรีบ
อ๋อ
เท่าที่ไหวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนื่อยตัวเองคือแต่ว่าเราวางแผนเรา
เรื่อยๆเหรอ
มีกรอบของเราไว้แล้วเราจะเดินไปแบบไหนแต่ไม่ได้หมายความว่าเราวิ่งอยู่โอ้โหวิ่งตลอด24ชั่วโมงอันนี้มันก็เหนื่อยอ่ะบางครั้งเราก็อยากพักเราก็อยากหยุดนิ่งอยู่เฉยๆบ้างแล้วก็มองว่าไอ้ที่ออกแบบไว้เนี่ยมันโอเคไหมมันดีไหมอย่างจักรวาลแรกเนี่ยเอาให้มันรอดคือเอาให้มันครบก่อน
พักบ้างเนาะ <laughs> โอเคเอาให้มันครบก่อน
นะมันรอด คือตอนนี้มันรอดแล้ว
อืมอืม
เอาให้มันครบทุกเรื่องที่
อืมที่เราวางแผนไว้ด้วย
แฟนคลับ อยากทำแต่ว่าผู้กำกับคนหนึ่งเนี่ยอย่างมากก็ได้ปีละเรื่อง
อืม
แล้วปีละเรื่องนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืมอืม
คือทำแต่หนังเนี่ยโฟกัสแต่หนังอ่ะได้แค่ปีละเรื่อง
ปีละเรื่องหนังเนี่ยต้องคนมาดูเยอะๆหรือว่าต้องเป็นกระแสที่พูดถึงเยอะๆอันไหนคือตัวชี้วัดความสำเร็จอะ
ตัวชี้วัดความสำเร็จมันก็แล้วแต่มุมมองคนจะมองอ่ะ
อืม เอาแบบถ้าเป็นพี่ศักดิ์มองยังไงบ้าง
คือถ้าเรามองบางคนก็อาจจะมองว่าเรื่องเงินเป็นตัวชี้วัดบางคนก็บอกว่าเอ้ยเป็นกระแสเป็นตัวชี้วัด
อืม
แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าทำหนังแล้วมันเปลี่ยนแปลงความคิดของคนได้อันนั้น ก็น่าจะโอเคกว่า
อืมตัวชี้วัดของเราคืออันนี้
ใช่
อืมโอเคค่ะ
คืออันนั้นมันเป็นผลพลอยได้แหละเพราะว่าถ้าทำได้ตรงนี้มันจะไปพูดปากต่อปากเอง
อืม
เรามีความชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วว่าเราอยากมาทางสายเทคโนโลยีสายเทคสายวิทยาศาสตร์เงี้ยเราเป็นสายทดลองสาย
ใส่เทคเหรอ
อะไรพวกเนี้ยก็อยากจะทำแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นแนว Metaverse นี่แหละแต่ว่ามันรวมทุกอย่างอยู่ในนั้นแต่ว่าเราไม่ได้พลิกหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นเราก็ยังอยู่ใน Entertainment ก็คืออยากจับตั้งแต่ภาพยนตร์ ซีรีส์พวกละครพวกอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ คืออย่าง Metaverse ของคุณคุณเข้าไปเล่นใช่ไหมเข้าไปเล่นเกมเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยแต่เราเข้าไปทำงานได้มีฟังก์ชันการทำงาน
อืม อืม
มีฟังก์ชันการเขียนบทมีฟังก์ชันอะไรต่างๆอยู่ในนั้นที่เราออกแบบไว้
ก็คือเหมือนเป็นแอปสำหรับทำหนังอันนี้ถูกไหมคะ
ก็ทำหนังด้วยเป็นหลักคือเน้นทำหนังแต่ว่ามันทำอย่างอื่นได้
ทำอย่างอื่นได้แต่ก็เป็นอย่างอื่นในเรื่องของวงการ
ใช่
entertainment เนี่ยแหละ
ทำหนังดูหนังก็คือเข้าไปผ่อนคลายเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้
อืมค่ะอันนี้เตรียมการมานานเท่าไหร่แล้วคะโปรเจกต์นี้
จริงๆผมออกแบบมาประมาณ6จะเข้าปีที่7แล้วฮะ
จะเข้าปีที่7แล้วแล้วจะสามารถเห็นกันได้เนี่ยน่าจะช่วงไหนคะ
ก็ใช้เวลาเตรียมการนาน คือตอนแรกเนี่ยคือคิดไม่ออกเลยแต่ตั้งแต่สัปเหร่อเข้ามาแล้วเราเฮ้ย
อืม
เออว่ะพอตั้งตัวได้ก็อาจจะเฉียดเงินส่วนตัวมาทำตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสักอีกสัก4
อืม
ปี
อีกสัก4 ปี
โดยประมาณ
จะเห็นแอปนี้
น่าจะพอเห็นแอปนี้
<laughs> อยากให้แนะนำคนที่เขาแบบว่าเออคือก็มีฝันจะทำหนังเหมือนกันอะแต่ว่าแบบเอ้ยงบเรามันน้อยจังเลยอย่างเงี้ยสตาร์ทตรงไหนดีอะ
ทำเลยครับ
ทำเลยคือแบบว่าลงมือเลย
ลงไปทำเลยคือถ้ารอเนี่ยไม่ได้ทำ ทำไปเลยเอาโทรศัพท์ถ่ายก่อนก็ได้หรือคิดหรือมีเวลาไม่มีเวลา ก็คิดในหัวไว้ก่อนก็ได้วางแผนในหัวไว้ก่อน เพราะว่าคือถ้าไปรองบผมว่าถ้าผมรองบตั้งแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ทำไม่มีไทบ้านไม่มีจักรวาลไทบ้านในวันนี้
โอเคค่ะและนี่ก็เป็นมุมมองเกี่ยวกับวงการหนังไทยแล้วก็การทำหนังจากพี่ศักดิ์ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้บิมต้องขอบคุณพี่ศักดิ์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ครับ
ค่ะและวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ